ทริปนี้เราจะพาไปเที่ยวฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ นั่งรถต่อเดียวถึงในราคา ยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ ไม่มีรถส่วนตัวเพื่อนๆก็สามารถไปเที่ยวกันได้ค่ะ นอกจากไฮไลท์การโชว์จระเข้แล้วนะคะ ยังมีสัตว์ต่างๆอีกเยอะแยะให้เพื่อนๆได้เที่ยวชมกันด้วยค่ะ ทริปนี้เราจะไปเริ่มต้นการเดินทางกันที่อู่รถเมล์หมอชิดนะคะ ซึ่งจะอยู่ติดกับสถานีขนส่งหมอชิด และนี่คือรถสาย ห้าสามหก นะคะ หมอชิดสอง อู่ฟาร์มจระเข้จังหวัดสมุทรปราการเลยค่ะ นั่งรถต่อเดียวกันยาวๆนะคะ เพื่อจะไปเที่ยวกันในวันนี้ค่ะ เราจะทำคลิปทั้งขาไปและขากลับนะคะ ให้เพื่อนๆสามารถจะตามรอยกันได้เลยค่ะ เราใช้เวลารอรถเข้ามาที่อู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ สำหรับรถสาย ห้าสามหก จะมีเฉพาะรถปรับอากาศไม่มีรถร้อนนะคะ รถจะจอดรอผู้โดยสารในอู่อีกประมาณ สิบห้า นาทีหลังจากที่เข้ามาจอดในอู่แล้วนะคะ ค่าโดยสารนะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ รถจะวิ่งไปตามเส้นทาง อ่า ถนนกำแพงเพชรนะคะ ข้างสวนจตุจักร แล้วก็เข้าถนนพระรามหกนะคะ แล้วก็วิ่งต่อไปไปออกตรงที่เส้นอนุสาวรีย์ชัย เพื่อนๆสามารถที่จะมาขึ้นรถตรงนี้ก็ได้นะคะ จะขึ้นตรงฝั่งเกาะพญาไทนะคะ ซึ่งถ้านั่งรถเมล์ยาวตลอดสายเหมือนเราจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ถึงจะไปถึงฟาร์มจระเข้ เพื่อนๆสามารถประหยัดเวลาได้ด้วยการนั่ง บี ที เอส หรือว่า เอ็ม อาร์ ที ไปลงสถานีปากน้ำ แล้วก็ค่อยต่อรถ ห้าสามหก อีกทีนึงก็ได้นะคะ จะได้เป็นการประหยัดเวลานะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากจะนั่งรถเมล์นานๆนะคะ แล้วไม่ต้องกลัวหลงนะคะ เพราะว่าในรถเมล์เดี๋ยวนี้จะมีป้ายบอกแบบนี้เลยค่ะ ว่าคุณกำลังจะถึงฟาร์มจระเข้แล้วนะคะ ป้ายหน้าก็ถึงแล้ว เตรียมตัวที่จะลงไปเที่ยวกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราเห็นแล้วค่ะ ที่จอดรถของฟาร์มจระเข้จังหวัดสมุทรปราการนะคะ รถเมล์จะวิ่งมาจอดให้เราลงตรงหน้าฟาร์มเป๊ะเลยนะคะ เดี๋ยวเราลงจากรถเมล์แล้วไปเที่ยวกัน เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวข้างในกัน ไปดูว่าตอนนี้ ณ ปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟาร์มจระเข้จังหวัดสมุทรปราการเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่เขาปิดไปในช่วงโควิด สอง ปีกว่าเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้จะมีรถเยอะเลย เอาล่ะค่ะ เราลงรถแล้ว เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ วันที่เรามาเป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็มีคนมาเที่ยวพอสมควรเลยตอนนี้นะคะ รอบการโชว์จระเข้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดติดไว้ข้างหน้าให้เลยค่ะว่ามีรอบกี่โมงกี่โมงบ้าง ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดพวกนี้เราจะใส่ไว้ตรงรายละเอียดใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถจะไปกดดูกันได้ว่ามีโชว์กี่โมงบ้าง อ่า เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง ราคาค่าบัตรต่างๆนะคะ นี่นะคะ ตามนี้เลยเขาแจ้งไว้ชัดเจน เดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรกันก่อนนะคะ นี่นะคะ ค่าบัตรเข้าชมมาซื้อบัตรกันตรงนี้
ผู้ใหญ่หนึ่งคนค่ะ สแกนได้ไหมคะ
กดอันนี้เลยจ้ะ
ฟาร์มจะเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงถึง หกโมงเย็น ราคาค่าบัตรผู้ใหญ่ แปดสิบ บาท เด็ก สี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็เด็กเล็กเข้าฟรี แล้วตอนที่เรามาก็คือมาปั๊บ อ่า มันถึงเวลาของการโชว์จระเข้พอดีนะคะ เราก็เลยไปดูการโชว์จระเข้ก่อนนะคะ ยังไม่เดินเที่ยวสวนสัตว์นะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูการโชว์จระเข้ค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ ตรงนี้จะมี อ่า เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ด้วยนะคะ มีโชว์กระดูกไดโนเสาร์อะไรพวกนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในค่ะ ก็มีสัตว์ต่างๆตลอดทางเลยนะคะ ระหว่างที่เดินเข้ามามีของที่ระลึกขายนะคะ แล้วก็ของเกี่ยวกับจระเข้น่ารักๆเยอะเลยนะคะ เด็กๆน่าจะชอบกัน ก็เข้ามานี่คือได้ยินเสียงเด็ก วี้ดว้ายตลอดเวลานะคะ บ้านไหนครอบครัวไหนมีน้องๆก็พามาเที่ยวกันได้นะคะ นี่นะคะ มีแกะมีแพะมีหมูนะคะ มี เยอะแยะมากเลยค่ะ สัตว์เยอะเลย แล้วก็ตรงนี้จะมีร้านอาหาร เดี๋ยวขากลับเราแวะมากินข้าวมาดูเช็คราคาอาหารให้นะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากจะมารับประทานอาหารในนี้นะคะ มีการถ่ายรูปกับสัตว์ ได้ยินเสียงน้องๆร้อง ด้วยความแบบสนุกสนานตื่นตาตื่นใจตลอดเวลานะคะ แล้วก็มีจุดที่สามารถจะไปซื้อของมาให้อาหารสัตว์ได้เป็นจุดๆไป ด้านหน้าคือฟาร์มจระเข้นะคะ ตรงโชว์จระเข้ แล้วก็สำหรับราคาเครื่องดื่มอาหารภายในฟาร์มจระเข้นะคะ ก็เป็นราคาที่ปกติทั่วไปไม่ได้แพงเลยนะคะ น้ำดื่มอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท สามสิบ บาทแบบนี้นะคะ เรามาหิวน้ำก็มาแวะซื้อชานมเพื่อเพิ่มพลังงานกันนิดนึงก่อนจะไปดูโชว์จระเข้ค่ะ ขึ้นไปด้านบนก็สามารถจะหาที่นั่งได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ ด้วยอัศจรรย์แบบนี้คือนั่งตรงไหนก็สามารถจะมองเห็นโชว์ได้อย่างชัดเจนนะคะ นี่นะคะ สำหรับใครที่ชอบความหวาดเสียวก็น่าจะชอบนะคะ แต่สำหรับเราบอกตรงๆว่าดูไปก็ใจหายไปนะคะ <laughs> มีความน่ากลัวตลอดเวลานะคะ นับถือพี่ๆที่ อ่า ทำงานตรงนี้เลยนะคะ ว่ามีความใจกล้ามาก จระเข้งับทีคนดูก็สะดุ้งทีนะคะ โชว์นี้จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ สำหรับการรับชมโชว์จระเข้นะคะ แล้วก็นี่คือไฮไลท์ค่ะ บอกเลยนะคะว่าตอนดูมีความรู้สึกว่าโอ้โหงานฉันเครียดขนาดไหนงานพวกพี่ๆเขาคงจะเครียดกว่ากันเป็นร้อยเป็นพันเท่านะคะงานความเครียดของเรานี่เทียบกับ เอ่ออาชีพตรงนี้ไม่ได้เลยนะคะนับถือน้ำใจนับถือใจความกล้าหาญของพวกพี่ๆมากค่ะ แล้วก็หลังจากดูโชว์เสร็จนะคะเราก็มาเดินดู จระเข้นะคะซึ่งอยู่ติดกับตรงบริเวณโชว์เลยนะคะบริเวณนี้จะเป็นจระเข้ทั่วไปนะคะตัวจะไม่ใหญ่มากเดี๋ยวท้ายๆคลิปจะพาไปดูตรงที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะตรงนั้นตัวใหญ่บึ้มมากนะคะ แล้วก็ออกมาอ่าเดี๋ยวจะไปชมสวนกันนะคะตรงนี้จะมีรถไฟนะคะพาเที่ยวชมสวนด้วยค่ะ ก็สามารถจะนั่งได้นะคะรถจะวิ่งไปรอบสวนสัตว์เลยเราก็ไปซื้อตั๋วกันก่อนนะคะตรงนี้จะรับเฉพาะเงินสดนะคะราคาอยู่ที่คนละสามสิบบาทนะคะซื้อตั๋วแล้วเราก็มารอรถไฟกันค่ะ มาแล้วนะคะรถไฟของเราไปค่ะเดี๋ยวไปเที่ยวชมสวนกันด้วยรถไฟนะคะ รถจะวิ่งไปเรื่อยๆนะคะผ่านกรงสัตว์ต่างๆที่นี่มีสัตว์เยอะแยะมากมายเลยนะคะมีเสือมีช้างมีชะนีนะคะมีลิงชิมแปนซีฮิปโป นกกระจอกเทศนกยูงคือ สัตว์เยอะมากนะคะเพื่อนๆสามารถพาอ่า ลูกๆน้องๆนะคะมาดูกันได้หรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่แบบเราก็สามารถมาเที่ยวสวนสัตว์ได้นะคะก็ตื่นตาตื่นใจทีเดียวไม่ได้เที่ยวสวนสัตว์มานานหลายปีแล้วนะคะ รถจะวิ่งไปช้าๆเรื่อยๆนะคะ พาผ่านจุดต่างๆค่ะตรงนี้จะเป็นอ่ากรงเสือนะคะเดี๋ยวเราจะพามาดูค่ะ วันที่เราไปก็คืออากาศดีเย็นสบายไม่ร้อนนะคะไม่ค่อยมีแดดด้วยแต่ว่าถ้าวันไหนที่แดดร้อนๆมากๆก็แนะนำว่าเพื่อนๆอาจจะเอาร่มนะคะอุปกรณ์กันแดดมานี่นะคะตรงนี้สวยงามแล้วก็เย็นสบายมากนะคะสำหรับอ่าสระน้ำนะคะมีการนั่งรถไฟข้ามสระน้ำด้วยนะคะตรงนี้เป็นสะพาน นี่นะคะเด็กๆชอบมากค่ะกรี๊ดกร๊าดกันตลอดเวลานะคะผู้ใหญ่ก็บอกตรงๆว่าชอบเหมือนกันนะคะ <chuckles> ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็กลับมาจอดให้ที่จุดเดิมนะคะ ตอนนี้เราจะไปเดินดูนะคะ ก็จะมีแผนที่สำหรับบอกว่าสัตว์ต่างๆจะอยู่ในโซนไหนกันบ้างนะคะ ซึ่งเนี่ยนะคะเราก็มาเดินดูไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นนกกระจอกเทศ ซึ่งบอกว่าน่ารักมากนะคะ เราเดินไปทางไหนก็ตามนะคะ เขาก็จะเดินตามเราไปนะคะ เราเดินอยู่หน้ากรงตรงนี้หลายรอบมาก เพราะว่าเนี่ยนะคะ น้องจะเดินตามไปเดินตามมาตลอดเวลานะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีน้องช้างนะคะ เราสามารถที่จะมา อ่า ให้อาหารช้างตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถจะนั่งช้างได้ด้วย ราคาค่านั่งช้างอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ราคาอาหารช้างอยู่ที่ชุดละ สามสิบ บาท รับเฉพาะเงินสดนะคะ ก็เอาอาหารไปให้น้องกันนะคะ น้องน่ารักมากค่ะ แหม มีความน่าเอ็นดูนะคะ แล้วก็คุณสามารถจะนั่งช้างได้ เขาจะพาเดินรอบๆแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่นั่งช้างก็พาเดินรอบสวนนะคะ นอกจากน้องช้างที่โชว์อยู่ตรงนี้แล้ว ด้านในก็ยังมีน้องช้างอีก เราสามารถมาซื้ออาหาร แล้วก็เอามาให้น้องช้างที่อยู่ด้านในตรงนี้ที่ไม่ได้ออกไปโชว์ตัวได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ มีน้องอีกสองตัวค่ะ เมื่อก่อนที่นี่จะมีการแสดงช้างด้วยนะคะ แต่ปิดไปตอนช่วงโควิดนะคะ แล้วก็ไม่ได้กลับมาเปิด ตรงนี้จะเป็นจุดที่แสดงช้างนะคะ ก็ปล่อยไว้ แล้วก็อันนี้คือสวนที่เป็นเสือนะคะ ในส่วนของกรงเสือ เราสามารถจะมาดูเสือ แล้วก็สามารถจะให้อาหารน้องได้นะคะ เป็นซี่โครงไก่ชุดละ ห้าสิบ บาท ตอนเราไปดูนี่นะคะ มีคนให้อาหารด้วย น้องๆไม่มาแย่งกันนะคะ ก็จะเดินมาทีละตัวเลยเวลามารับอาหารนะคะ อันนี้เก่งมาก <chuckles> ยืนดูอยู่พักนึงนะคะ แล้วก็อันนี้น้องนกยูงนะคะ ตรงนี้เป็นลิงแชมเปนซี ซึ่งน้องตอนเราดูน้องกำลังเล่นน้ำอยู่น่ารักมากนะคะ คือมีสัตว์เยอะแยะมากมายจริงๆนะคะ เพื่อนๆสามารถจะเดินดูได้กันรอบๆนะคะ มีมากมายหลายชนิด ก็ แล้วก็นี่นะคะ สามารถจะมาให้อาหารปลามา เอ่อ นั่งเรือมาพายเรือได้ตรงนี้ค่ะ ปลาเยอะมาก แล้วก็ปลาตัวโตมากนะคะ ตัวแต่ละตัวนี่คือแบบท่อนแขนท่อนขานะคะ และจุดนี้นะคะที่เราบอกไว้ตอนแรกคือจุดโชว์ อ่า แสดงจระเข้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ซึ่งตัวใหญ่มากนะคะ ตัวยาวเบ้อเริ่มเทิ่มเลย แล้วก็ตรงนี้คุณสามารถจะมาให้อาหารจระเข้ได้นะคะ ก็ราคาโครงละ ห้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับที่กรงเสือนะคะ ซึ่งตรงนี้ตัวใหญ่มาก <laughs> ดูไปขนลุกไปนะคะ นี่แต่ละตัว ก็คือ สอง เมตร สาม เมตรน่าจะได้นะคะ นอนกันนิ่งเลยนะคะ บอกจริงๆนะคะว่าดูไปก็ขนลุกไปเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยถูกกับจระเข้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตรงนี้จะมีเขาบอกว่าเป็นจระเข้แปลกๆนะคะ อ่า ให้มาดูกันได้นะคะ ก็จะมีบอกไว้ว่าเนี่ยอันนี้คือจระเข้เป็นไส้เลื่อนนะคะ จระเข้ที่แบบมีหางผิดปกติอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าพูดจริงๆก็เป็นมีความพิการอะนะคะ แล้วก็เมื่อเดินกลับออกมานะคะ ตอนนี้เราเริ่มหาอาหารแล้ว เพราะว่าเริ่มหิวแล้วนะคะ เรามาตั้งแต่บ่ายสองนะคะ กว่าจะเดินรอบ กว่าจะดูทุกอย่างเสร็จก็เกือบสี่โมงเย็นแล้วนะคะ นี่นะคะ คุณสามารถมาถ่ายรูปกับน้องจระเข้ตัวเล็กนะคะ หรือว่านี่นะคะ น่ารักมาก เขาเรียกอะไรนะ เราเรียกแต่ว่าน้องกะปินะคะ ชื่อเต็มๆไม่ทราบว่าชื่ออะไร นึกไม่ออกเหมือนกันนะคะ อ่า เรายังไม่กลับนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะไปกินข้าวตรงร้านอาหารของฟาร์มจระเข้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปแล้วไปดูราคากันค่ะว่าเป็นยังไงเผื่อเพื่อนๆจะมาฝากท้องในวันที่มาเที่ยวนะคะน้ำเปล่าอยู่ที่ขวดละ สิบ บาทนะคะ โอเลี้ยงเก๊กฮวยพวกนี้จะอยู่ที่แก้วละ สามสิบห้า บาทนะคะ ส่วนราคาอาหารจะมีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ หกสิบ บาท พวกข้าวผัดต่างๆอยู่ที่ แปดสิบ บาท แต่วันนี้เราสั่งข้าวผัดปูก้อนนะคะ จานนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่ามีปูมาเป็นก้อนๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ซึ่งปูมาเป็นก้อนจริงๆนะคะ กับราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ มื้อนี้ทั้งข้าวแล้วก็น้ำเราจ่ายไป หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ แล้วอาหารก็รสชาติดีค่ะ แล้วทีนี้เราจะพากลับกันแล้วนะคะ เราเดินออกมาด้านหน้านะคะ นี่นะคะ แล้วก็เพื่อนๆให้ข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรง อ่า ฝั่งตรงข้ามนะคะ จะมีป้าย รถนะคะ มองเห็นจากในคลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถจะไปนั่งรอรถได้ตรงนั้นค่ะ เรานั่งรอรถอยู่ประมาณไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ สิบห้า นาทีกว่าๆรถก็มาแล้วค่ะ เราเดินทางจากที่นี่ประมาณ สี่โมงกว่าๆนะคะ กลับถึงกรุงเทพก็ประมาณ หกโมงเย็นนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากและเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ